พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
หนึ่งในอาหารเช้าที่พลเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยโปรดปรานมากทีเดียวนั่นก็คือโจ๊กครับเรามักจะคุ้นเคยกับโจ๊กใส่หมูเด้งใช่ไหมครับวันนี้จะทำโจ๊กที่มีกลิ่นอายแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับเราจะใส่กลิ่นอายของผักขมกับเบคอนลงไปครับเมนูนี้โจ๊กผักขมเบคอนกรอบครับเวลาพูดถึงโจ๊กหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงการเคี่ยวเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะให้โจ๊กเนี่ยนุ่มฟูนะครับวันนี้เคี่ยวแค่1นาทีก็ใช้ได้แล้วครับเพราะว่าพลมีโจ๊กของฮักปันตัวนี้เป็นโจ๊กผสมผักโขมนะครับซึ่งใช้เวลาในการต้มเนี่ยง่ายๆแค่1นาทีเท่านั้นเองครับตัวผักโขมเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับและโจ๊กตัวนี้ที่พลชอบเพราะว่าเกล็ดของเขาเนี่ยเบาฟูเวลาที่ต้มแล้วเนี่ยครับได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนโจ๊กที่เคี่ยวนานๆหลายๆชั่วโมงเลยนะครับนอกจากนั้นโจ๊กตัวนี้ไม่มีผงชูรสไม่มีวัตถุกันเสียไม่มีกลูเตนนะครับแล้วก็รสชาติดีมากเลยทีเดียวครับปรุงง่ายๆเลยครับเมนูนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ1ซองเนี่ยใช้น้ำประมาณ2ถ้วยตวงนะครับในอีกกระทะนะครับเราจะทอดเบคอนครับในการทอดเบคอนไม่ต้องใส่น้ำมันครับใส่น้ำลงไปแทนเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็เอาเบคอนลงไปครับเราจะทอดเบคอนให้กรอบนะครับแล้วเราจะใส่ไข่ลงไปนะครับเหมือนการทำ egg drop soup ของจีนนะครับที่ไข่มีลักษณะเป็นเส้นๆนะครับเดี๋ยวน้ำระเหยนะครับน้ำมันก็จะค่อยๆออกมาครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบชีสนะครับสามารถโรยชีสลงบนเบคอนตอนที่เบคอนกรอบแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใช้ได้แล้วนะครับพลปิดไฟเลยครับพักไว้บนกระทะก่อนนะครับส่วนตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วง่ายๆครับฉีกซองครับใส่ลงไปเลยครับหลังจากนี้เพียงแค่1นาทีเราก็จะมีโจ๊กอร่อยๆทานแล้วครับเรากวนโจ๊กนะครับให้ข้นแล้วก็สุกดีปรุงรสง่ายๆครับผมพริกไทยเกลือเล็กน้อยนะครับคนเบาๆนะครับเราจะแยกไข่ขาวและไข่แดงครับเลือกไข่ไก่แบบที่ทานดิบได้นะครับสำหรับโจ๊กผสมผักขมตัวนี้นะครับของฮักปันหลายๆคนอาจจะมีคำถามในใจแล้วว่าอยากอร่อยแบบพลบ้างซื้อที่ไหนง่ายๆเลยครับที่โลตัสครับเอาละครับตอนนี้โจ๊กของเรานะครับร้อนแล้วนะครับพลจะปิดไฟหรี่ลงต่ำๆเลยนะครับส่วนของไข่ขาวนะครับเราตีให้เขาแตกนิดนึงนะครับหยอดลงไปเป็นเส้นครับ ให้ความร้อนนะครับที่ค้างอยู่นะครับทำให้เขาค่อยๆสุกขึ้นทีละนิดนะครับเบคอนนะครับขูดชีสลงไปครับคนเบาๆครับให้ไข่ขาวเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆนะครับเสร็จเรียบร้อยพร้อมใส่จานเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับระหว่างที่โจ๊กร้อนๆอยู่นะครับถ้าเราคนลงไปเนี่ยไข่แดงเขาก็จะสุกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นโจ๊กอาหารเช้าที่มีกลิ่นอายในรูปแบบอาหารฝรั่งนะครับลองทำกันดูครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มหรืออยากจะซื้อโจ๊กตัวนี้มาลองรับประทานนะครับลองเข้าไปสอบถามดูรายละเอียดได้นะครับที่ Facebook Page ของฮักปัน Family ครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ